สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมรถแข่งนะครับ part ที่เจ็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นนะครับ ก่อนเล่นนะครับ ตอนนั้นผมได้อัดคลิปแล้วครับ แต่ว่ามันอัดไม่ได้นะครับ นี่ครับ ด่านวงจรและด่านทุ่งหญ้าสีเขียวนะครับ แต่ว่าผมก็จะไม่เล่นครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นเล่นด่านภูเขาหิมะนะครับ ที่ว่าเล่นด่านหิมะครับ แล้วก็หมดท้าทายแค่นี้ก็พอแล้วครับ เราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ เราจะไม่พูดท่อนทำเพลงนะครับ เราจะเริ่มเล่นเลย ถ้ามีเสียงลมอะไรผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีเปิดพัดลมมันร้อนครับ เร่งเครื่องเลยครับ ติดเทอร์โบไปก่อนเลยครับ ดีที่สุด หรือเปล่า ดีแน่นอนครับ นี่นะครับ โหมดนี้จะเล่นยากสักหน่อยนะครับ นี่นะครับ โคตรดีฟ วิ่งแรงแซงทางโค้ง ไปแล้วครับ นี่ครับ ผมต้องไปกดปุ่มนี้ใหม่จนได้เลยครับ ไม่เป็นไรครับ ยังไงก็ตามหลังทันอยู่ แน่นอน ผมก็มั่นใจเกินร้อยอย่างนั้นเลยนะเนี่ย นี่นะครับ เริ่มจะทันแล้วครับ ทันแล้วครับ ไม่มีเทอร์โบนะครับ ผมก็ขี่ไม่เร็วนะครับเนี่ย ก็เร่งเครื่องธรรมดา นี่ครับ เมื่อมีเทอร์โบ ตามหลังทันแน่นอน แต่เทอร์โบอันน้อยนิด อุ้ย แตกหักเลยครับ รอบนี้ผมว่าผมไม่ได้ที่หนึ่งแน่นอนนะครับ ดูแล้วแพ้แน่ๆ ดูสิครับ ผมไม่น่าทัน ได้ที่สามเลยครับ ไม่ชนะเลย เป็นเหตุผลเพราะวิ่งแรงแซงทางโค้งนั่นเองครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะเล่นด่านต่อไปเลยครับ นี่แหละครับ โหมดวงจร ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเล่นเลยครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรยังไงนะครับ ผมว่าผมอาจจะไม่เล่นต่อนะครับ เล่นอีกสัก part ถ้า part นี้กับ part หน้าก็น่าจะเลิกเล่นแล้วครับ ประมาณนั้นนะครับ ไปครับ เร่งความเร็วจำแล้ว ภารกิจคือชนกรวยแล้วเนี่ย โหมดนี้โหมดนี้ยากเกินไปครับเนี่ย ผมก็ เล่นโหมดไม่เป็นนะครับ เป็นโหมดที่ยากจริงๆครับ ให้ชนกรวยครับเนี่ย ชนกรวยชนกรวย ผมคงไม่เร่งความเร็วแล้วครับเนี่ยหรือว่า เร่งความเร็วครับเร่งความเร็วดีที่สุดยั่วนี่ครับ ท้ายสุดดีแบบนี้นี่นะครับ ชนกรวยแล้วก็ดีฟ ว่าผมไม่เล่นโหมดท้าทายดีกว่าครับออกเลย part นี้ไม่มีอะไรมากเลยนะเนี่ย โหมดท้าทายผมว่าผมไม่เล่นหรอกดีกว่าครับ เดี๋ยวผมเล่นโหมด ทุ่งหญ้าสีเขียวให้ดูก็ได้ครับเพราะว่าตอนนั้นผมอัดแล้วมันไม่ได้ครับ จะเล่นเลยครับ ผมว่า part หน้าผมก็น่าจะเล่นโหมดผู้เล่นหลายคนนะครับแล้วก็น่าจะจบเลย ไม่งั้นก็เล่น ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ จะเล่น part นี้ก่อนครับเริ่มเล่นเลยครับ วิ่งแรงแซงทางโค้ง นี่เลยครับ แตกหักทั้งสองเลยนะครับเนี่ย ว่ารถผมมันแตกหักมากกว่า นี่เลยครับมีรถนำหน้าผมไปแล้วผมต้องนำ ทำคืนแน่นอนครับนี่นะครับนี่เลยครับ ชนท้ายทันทีทันใดทันทีทันใดผมพูดอย่างนี้เนี่ย นี่นะครับ เหมือนจะสมาธิไม่อยู่แล้วครับเนี่ย นี่เลยครับต้องรอกันนึงครับ สมาธิไม่อยู่กับตัวแล้วครับ <laughs> เร่งอย่างเดียวครับเร่ง speed เลยครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับ เร่ง speed ไปแล้วครับ <laughs> เกียร์เลยนะครับเนี่ย ตอนนี้สติเริ่มจะไปอยู่กับตัวแล้วต้องเร่ง speed jump โหมดผู้เล่นหลายคนมันเล่นยากอยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเล่นได้ไหม ตอนนี้สติเริ่มจะไม่อยู่กับตัวแล้ว เยี่ยเร่ง speed ผมว่าผม drift มากเลยนะครับเนี่ย drift เกินไป หรือเปล่าเนี่ยเร่ง speed jump นะครับ เร่งอีกเร่ง speed อีกนี่นะครับ ได้ที่หนึ่งหรือเปล่า นี่ครับผมได้แผ่นเร่งผมก็นำหน้าแน่นอนนะครับ เมื่อได้แผ่นเร่งนำหน้าแน่นอน แผ่นเร่งผมต้องรับแผ่นเร่งอีกหนึ่งแผ่นนี่นะครับ แผ่นเร่ง เร่งถึงสองร้อยห้าสิบกว่าๆสองร้อยเจ็ดสิบแล้วมั้งเนี่ย นี่นะครับ เมื่อกี้ดีฟอย่างเท่เลยครับ เร่งไปเลยครับ เร่งคันเร่ง เร่งไปแล้วก็ drift ก่อนเข้า นี่เลยครับ เท่เลย ต่อไปเลยครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมว่าน่าจะจบเอาเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็โอเคครับสำหรับเกมรถแข่งนะครับ part นี้ผมก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ต่อ part หน้าครับ